กันนะน้ำก็ลึกนะ ดู สวยมากพี่ทุกคนดู ไม่รู้ว่าทาซานน้องพันนาจะอยู่ไหมนะทาซาน ใช่ ไม่รู้ว่าพันนาจะอยู่ไหม เป็นไรอ่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นพันนาทาซาน ทาซานลงมาก่อนก็ได้ ดูคนดูทาซานกับพันนา ไอ้กุ้งไป ดู ทาซานไม่เอานะไม่ของเล่นของกินเขาไม่โยนทิ้งกันนะทาซาน ทุกคนดูพันนานั่งกินขนมชิวเลย ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านาอาพี่ทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะดูใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะพี่ๆนะทุกคนวันนี้รู้สึกแบบว่าดีมากทุกคนวันนี้ผมจะได้มาหาน้องพันนาอีกรอบหนึ่งนะ ทุกคนน้องพันนานี่ ยังไงอยู่คนเดียวนะทุกคนวันนี้ผมรู้สึกแบบ โชคดีมากวันนี้ทาซานก็ได้มาเป็นเพื่อนนะทาซานมาเข้ามาทักทายหน่อย ทุกคนทาซานก็ได้มาเป็นเพื่อนผมนะ มาดูว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อพันนาเจอกับทาซานนะวันนี้ผมก็ไม่ได้มามือเปล่านะผมก็ได้เอาขนมมาให้น้องพันนาด้วยนะทุกคนนะเอาขนมมาให้น้องพันนานะน้องพันนาก็น่าจะอยู่แล้วมั้งทุกคนหลังจากที่ผมได้มากับท่านหญิงเพชรครั้งล่าสุดนะพี่ๆนะ ทุกคนทาซานนี่ตื่นเต้นมากนะเร่งผม <laughs> โอเคทาซานเดี๋ยวทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะพี่ๆนะทุกคนวันนี้ผมรู้สึกดีมากจะมาเจอกับพันนากับทาซานมาทุกคนทาซานก็ตื่นเต้นนะเหมือนกันนะแบบเร่งผมอย่างเดียวไปไปไปทุกคนโอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยว่าวันนี้จะเจอทาซานไหมออกไปเจอพันนาไหมคุณไปครับผมไปครับทาซานไป ทุกคนน้องทาซานนี่เหมือนจะตื่นเต้นมากเลยนะ ไม่รู้ว่าพันนาเนี่ยจะรู้จักน้องทาซานไหม นี่มา ก็ตามผมมาตลอดเลยมาตัวเนี้ยทุกคน ทาซานตื่นเต้นไหม ทุกคนทาซานนี่ตื่นเต้นนะได้เอาขนมมาให้พันนาด้วยนะทุกคน ผมไม่ได้ซื้อขนมมาให้น้องพันนานะ ทาซานมีกล้วยด้วยทาซาน ทาซานเนี่ยกล้วยทาซาน นี่กล้วยเนี่ย <laughs> นี่ทุกคน
ไม่ดี
<laughs> มันไม่ดีทาซานก็ยังกินเลยอ่ะ
ไม่ดี
กล้วยนี่อร่อยมาก ล่าสุดทาซานได้กินนั้นจะผมกินลืม ทาซานตื่นเต้นไหม
ระวังนะ
ระวังหนามนะทาซานหนามเยอะนะ
ไม่ได้จะโดนน้ำใจแล้ว เจ็บปวด
ใช่ใช่
ดีดี
หนูมาผม <laughs> หนูมาผมเลย
ดีดี ดีนะ เร็วเร็ว
เอาเป็นไรอ่ะ หยุดน้ำ เอาแล้ว
ดี
<laughs>
ดี ดี
ตาซานอะดีพี่อะดีแล้ว
โอ้ ดีดี
ตาซานนี่ปั่นเหมือนกันนะ
ดี
เดี๋ยวมาดูกันว่าทาซานกับ พันนานี้ใครมาจะ ป้าข้างกันนะพี่ๆนะ เมื่อสองมนุษย์ป่ามาเจอกันนะพี่ๆนะ ทาซานตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ เอา เดินดีๆเดินดีๆหลุมใช่หลุม
ล้ม
คนดู ดูมาดูมาดูมา ดูมาดิ ไปทาซาน
ดีดี
น้ำลึกเหมือนกันนะน้ำก็ลึกนะ ดู สวยมากพี่ทุกคนดู ไม่รู้ว่าทาซานน้องพันนาจะอยู่ไหมนะทาซาน
โอ้พันนา
ใช่
พันนา
ไม่รู้ว่าพันนาจะอยู่ไหม เป็นไรอ่ะ
ดีดีดี ดี พันนา
ทาซานเบาๆ
ดี นะ
ไม่รู้ว่าพันนานี่จะอยู่ไหมนะพี่นะ
ไปดีๆ
ฮะ ทาซานพูดอะไรไม่เข้าใจ
ไม่รู้ ก็ไม่รู้เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยนะพันนาโอ้ยทาซาน ทุกคนดูพันนาทุกคนดูพันนา
เจ็บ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 
เจ็บเจ็บเจ็บพันนา
พันนา
พันนา อยู่นี่อยู่นี่ ทุกคน ดูดู ทาซานเอาของไว้ก่อนก็ได้ ทุกคนดู ทุกคนดูนะเมื่อสองตัวแสบมาเจอกันนะ ไอ้คนหนึ่งพูดรู้เรื่องคนหนึ่งมันพูดไม่รู้เรื่องนะ เอาระวังระวังระวัง ทุกคนดูคนนะ ผมจะพาพี่ๆไปดูนะ ทุกคนดูพันนากับทาซานเนี่ย เมื่อตัวป่วนมาอยู่ด้วยกันนะพี่ๆนะ ป่วน ทาซานชอบไหม ทุกคนดู ก็นะพี่ๆนะผมขอทำกล้องนะเหมือนกล้องมันจะเป็นอะไร เอาทะเลาะกันแล้วเอา ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นพนาทาซาน พนาทาซาน ทาซานลงมาก็ได้ ดูคนดูตัวทาซานกับพันนา ไอ้กุ้งไป ดู ทาซานไม่เอานะไม่ของเล่นของกินเขาไม่โยนทิ้งกันนะทาซาน ทุกคนดูพันนานั่งกินขนมชิวเลย
ไอ้ไอ้ ไอ้ยังไง ไอ้ยัง เอาไป เอา
ตาจะปีนต้นไม้นะพี่ๆนั่นดู ทาซานกับพันนานี่ดื้อมากเลย ขาตั้งกล้องผมก็เป็นอะไรกันไม่รู้นะ
น้ำ โอ้ย
ทาซานเป็นไงบ้างทาซาน
ผมจะร้อน
ทาซานร้อนเหรอไปเล่นน้ำเหรอ เหนื่อยแล้วทาซานเหนื่อยแล้ว
โอ้ย นี่ที่อยู่นะ โอ้นี่ ยังไงมาเลย
ทุกคนแล้วทุกคนดูพันนา คนดูพันนา
นี่
ดูพันนานะ
ทำไมมันดิ้น
ดูทุกคนดูพันนาทุกคนพันนาทำอะไรอะพันนา
ใครๆก็ไม่รู้ โอ้ เหนื่อยที่สุด
ทุกคนดูพันนาทุกคนดูพันนา พันนาทาซานไปไหน ไปทำอะไร
เหนื่อยจะระบาดก่อน
ทาซานพักก่อน ทุกคนดูพันนา เฮ้ย
อะไรวะ ระวังนะ ไม่ได้ นี่
ฮะ
เอาอะไรไม่ไป
ขออะไรอ่ะ ขอบุหรี่
ไม่มี
ผมไม่มีบุหรี่ผมไม่ได้ดูดบุหรี่ ผมไม่ได้ดูด <laughs> ผมไม่มีบุหรี่ ทุกคนนี่พันนาเนี่ยขอบุหรี่ผมนะไม่รู้พันนานี่ดูบุหรี่มาจากไหนนะ น่าจะเป็นคลิปแรกที่พี่แฟรงค์เนี่ยมาหาเขาแล้วก็ขอดูบุหรี่นะ โห
มันดูไม่ดี มันอันตราย
ใช่มันไม่ดีถ้าซานพูดเลย
ดูเด็กตรงไหม นี่ไหม
ทาซาน ทาซานทำอะไรนะ
จะมาเจอดีไหม
โอเคทาซาน ตัวดูพันนาเป็นอะไรไม่รู้นะ
ระวังนะ
พันนาระวังตรงนะพันนา ดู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 เอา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  ดูดูพันนา
ระวังนะ โอ้
ทุกคนดูพันนาดู ดูดูพันนา พันนาจะไปไหน ไปทำอะไร พันนาจะทำอะไรพันนา เอาไปไหนกันแล้ว
อาจจะสิ
เราเขาจะชี้ คนพันนาพูดชี้นะทุกคนดูนะ มันฟ้าเหมือนฝนมันจะตกนะไม่รู้พันนาเนี่ย จะอยู่กับใครนะ
อยู่ไหม
ทาซานไปเล่นน้ำไหม
ไปเที่ยวไหม
เที่ยวที่ไหน
ไป
ไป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  ทาซานน้ำไปเลย พนาไป
ไปเร็ว
พนาทำธุระส่วนตัวอยู่นะพี่ๆนะพนาตามมาแล้วนะพนา
เอาขนมด้วยนะ
เอาคุณตำรวจด้วยนะพนา
ไปดี
คนดู ผมให้ขนมนี่เกะเลร้านหมดเลยนะ
เร็ว
ผมขอเก็บขนมกัน แล้วก็เกะเลร้านหมดเลยนะ ไปพนาไป หิวเนี่ย เดี๋ยวดูพนา พนา ไปไปไป ทิ้งไม้เลยถือไม้ทำไม ไม่ใช่เพื่อนเพื่อน เออ คนดูพันนาเป็นอะไรไม่รู้จะตีพวก ไปไปเล่นน้ำกัน พันนา <laughs> ดูทุกคนดูพันนาไปแกล้งทาซาน <coughs> ไปไป เราจะพาพันนากับทาซานไปเล่นน้ำกันนะ ทาซานทางโน้น เสียงอะไร ไปไปไป ไปที่พี่ ไปทุกคนจะพาไปเล่นน้ำนะ ดูพันนากับทาซานนะ <laughs> เอาไม่เอาไม่เอาไม่ตีกัน มามา <laughs> อ๋อมีกางเกงอันเดียว อ๋อเปียก อ๋อ อ๋อ ใช่กางเกงเนี่ยที่ผมเอามาให้ พันนานะ เมื่อคลิปนู้นประมาณปีที่แล้วนะพี่นะ <coughs> เฮ้ย ฝนจะตกเหรอ อ๋อ เอาขนม <laughs> เขาก็บอกผมด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าเอาอะไรนะ ไม่รู้
ไปไหน
<laughs> น่ากินขนมกันนะพี่นะ <laughs> ทุกคนดูหมาเลยดูหมาผมทุกคน มันก็ไปเล่นน้ำของมันนะตามภาษามัน <laughs> อ๋อเออใช่สับปะรดนะพี่นะ สับปะรดกวนนะพี่นะ อ๋อทุกคนดูทาซานทุกคนดูทาซาน ดูมาผมดูคนดู
ไม่ดีแล้ว
<laughs>
อะไรอะ
ดูพันนาดูพันนา
เดี๋ยว
ดูพันนาทาซานก็ได้แบ่งขนมให้มาครับ ทาซาน ทาซาน เดี๋ยวอีกสักพักเราก็กลับแล้วนะ
โอเค
เพราะฝนมันเริ่มมาแล้ว
เดี๋ยวไปนะ
คนดู คนดูพันนากับทาซานนะกินขนมกัน
โอ้โหอ่ะ
ไปทาซานกลับยัง ฝนมันจะตกแล้ว <laughs> ทุกคนดูพันนาไม่แบ่งนะ มาผมก็อย่างนี้นะ พันนา พันนากลับก่อนนะ ถูกปะ ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพาทาซานกลับบ้านกันนะเพราะฝนมันเริ่มตกแล้วไปทาซาน ฝนมันเริ่มตกแล้วพี่นะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะเบาๆทาซาน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมก็จะมาใหม่นะพี่ทุกคนสวัสดีครับ